หนูไปเที่ยวไหนมาคะลูก ไปเที่ยวนู่นมา หนูได้อะไรมา หนู หนูไปหมุนหมุนมา ได้น้องหมามาเหรอคะ โอ้ เก่งจังเลยเอากินข้าวอืมไปเล่นมาเหนื่อยเนาะ ไปเล่นมาเหนื่อยเนาะ กินข้าวก่อน โอ้ เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยค่ะ โอ้โอ้เอิร์ธกินข้าว ดูฉับเหรอคะ แป๊บหนึ่งนะคะ กินข้าวก่อน ว้าว เก่งจังเลยอะได้ไหม โอ้ ได้อะกินได้อะหยิบใส่ปาก <laughs> เก่งจังเลย กินข้าว เก่งมาก โอ้ เก่งจังเลยค่ะ <laughs> เคี้ยวตุยตุยเลย โอ้ เอิร์ธหิวข้าวนะหืได้กินไหมลูก ได้กินไหมคะ ได้กินข้าวไหม เอาช้อนตักไหมเนี่ย เอาช้อนไหมอ้ามโอ้ยเอิร์ธก็หิวข้าว หิวข้าวมากเลยเหรอลูก เอาจิ้ม อืม เอาตักตักตักอ่ะ อ่ะ อ้าม เอากินข้าวกินข้าวแม่ตักอันเนี้ย อ่ะโอเคอ่ะกินเนี่ย โอ้ เก่งมากเลยค่ะ